เรามาดูงานที่บ้านวิน ของคุณปราณีสังอ่อนดีนะครับ เกษตรกรดีเด่น ปีหกสองของฉะเชิงเทราครับ จบปริญญาตรีเกียรตินิยม แต่มาทำทางด้านนี้ ส่วนบ้านวินวินก็คือชื่อของลูกชายคนเดียว
เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านเกษตรผสมผสานนะคะ โดยได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ
อืมครับ
ก็น่าจะเคยได้รู้จักกันนะคะของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะเห็นว่ามีประชุมว่าสมเด็จพระกนิษฐาจะเสด็จมาเยี่ยมแต่
ครับ โอ้
ว่ายังไม่ทราบกำหนด
โหนี่เป็นมงคลเลยนะท่านท่านพระองค์ท่านมาเยี่ยมที่นี่นะครับอืม
อ๋อมาเยี่ยมที่ศูนย์ศึกษาค่ะของเราเป็นแค่เป็นงานขยายผลของศูนย์ศึกษา
อ๋อครับ
ว่าว่าพอการ ปฏิบัติการทดลองในศูนย์สำเร็จแล้วก็มาขยายผลให้เกษตรกรหมู่บ้านรอบศูนย์ค่ะของเราก็จะเป็นเกษตรกรหมู่บ้านรอบศูนย์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นี
ก็อัน่นี้อันนี้ลูกเก่าอายุที่ต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้มาสองปีอายุเลยเป็นอายุเดิม
อ๋อ
นะคะ
หล่อด้วยทั้งคู่เลยทั้งลูกด้วยสามีด้วย
ขอบคุณค่ะก็
อืม
บ้านนี้ก็จะเงียบๆนะคะเข้ามาจะเห็นว่าเออค่อนข้างเงียบๆเพราะว่าทุกวันก็จะอยู่กันแค่นี้ค่ะอยู่กันแค่สามคนกิจกรรมงานในสวนอะไรต่างๆก็จะใช้แรงงานในครอบครัวเนี่ยค่ะสามคนก็ปานี้ก็เคยก่อนหน้านี้ก็เคยทำงานที่กรุงเทพนะคะห้าปีตั้งแต่ปีสี่แปดจนถึงปีห้าสามแล้วกลับมาอยู่ที่เนี่ยเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามก็สิบสิบเอ็ดปีเข้าเข้าสิบสองปี
เออดีนะ โอ้ เออ
ก่อนน้ำท่วมใหญ่นะ
เออห้าสามใช่ใช่แต่มาไม่ได้เกี่ยวกับน้ำท่วมนะคะ
เออไม่เกี่ยวเลย
คือใช่คือแฟนเขาเห็นว่าเออพ่อแม่ปณีเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นที่มรดกของคุณพ่อคุณแม่ปณีใครก็เห็นมีที่มีที่ตรงนี้แบบว่าว่างๆอยู่อ่าคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อเสียไปแล้วแล้วคุณแม่ก็ไปอยู่ในหมู่บ้านที่ตรงนี้ไม่มีคนอยู่เป็นที่รกร้างก็เลยแบบว่าเอองั้นก็มาอยู่ตรงนี้ละกันอะไรแบบนี้ค่ะ
เออ เออ เออ
ก็เริ่มมาอยู่ที่นี่เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะคะ
โอ้ครับผม
อ่าก็อันนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็น
อ๋อที่ดินของเรานะครับโอ้
ภาพภาพจาก Google นะคะของเรานี่ก็คือจะในสีส้มๆข้างหน้าถนนจะจะกว้างหน่อยที่ให้ดูภาพนี้เพราะว่าถ้าใครที่เคยดูเกี่ยวกับงานโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ท่านมา
โอ้
จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี่ก็คือว่าท่านพระองค์ท่านทรงมาพัฒนาพื้นที่พื้นที่ดินทรายนะคะที่เห็นขาวๆข้างๆเนี่ยค่ะรอบๆเนี่ย
โอ้ดินทรายนะอันนี้
ก็คือเป็นเป็นดินทรายที่พระองค์ท่านมาก็คือที่ท่านบอกว่าขนาดแห้งแล้งขนาดปลูกมันสำปะหลังยังไม่ขึ้นเลยนะคะ
ครับ อืม
ก็คนแถวเนี้ยพอทำการเกษตรไม่ได้ผลตอนที่เราขับรถมาเรานั่งรถมาใช่ไหมคะทุกท่านที่นั่งรถมาก็จะเห็นว่าเขาก็จะทำยางยางพาราที่เพิ่งเพิ่งเข้ามาใหม่ประมาณสิบกว่าปีประมาณสิบกว่าปีถ้าเมื่อก่อนเนี้ยแถวนี้ก็จะเป็นไร่มันสำปะหลัง
อ๋อครับ ครับ
แบบไร่มันสำปะหลังทำเป็นพืชไร่อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็พอ ผลผลิตทางการเกษตรไม่ค่อยดีเนาะเพราะว่ามันเป็นดินทรายเขาก็จะขุดหน้าดินขายที่เห็นขาวๆเนี่ยค่ะเขาจะขุดขุดทรายขายค่ะ
อ๋อ โอ้
คราวนี้มันก็ทำให้ดินเสื่อมโทรมทำทำการเกษตรไม่ได้ยิ่งยิ่งทำไม่ได้ใหญ่เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพ
ครับผม
ค่ะอันนี้ภาพตอนที่มาแรกๆบอกว่าที่บอกว่าเรามีที่ แปลงนี้ว่างๆเป็นที่รกร้างก็คือรกร้างจริงๆนะคะ
โอ้ใจสู้จริงๆเลยเนาะ
ใช่ มาแล้วแบบหนูมาหนูหนูขออนุญาตเรียกหนูแล้วกันเนาะมาดูพี่ๆจะดูมากกว่าก็มาแบบไม่ใช่ว่าทำงานที่กรุงเทพก็เป็นพนักงานเล็กๆในออฟฟิศเนาะเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะก็ไม่ได้มีแบบเก็บเงินได้แบบ
อ๋อ
ห้าแสนหรือล้านหนึ่งแล้วจะออกมาทำเหมือนคนเดี๋ยวนี้นะก็คือมาก็คือทุบมะข้าวกันเลย
อ๋อ
อันนี้ก็คือเนี่ยตอนที่เรามาก็คือเป็นเมื่อก่อนมีบ้านอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าคุณคุณแม่เนี่ยเขาย้ายไปอยู่ในหมู่บ้านค่ะก็ประมาณห่างจากที่ก็ประมาณสิบกิโลได้คราวนี้เขาก็รื้อบ้านไปก็จะเหลือเนี่ยค่ะโอ่ง
ก็
สองใบกับห้องน้ำนะคะแล้วก็จะมีมีอันนี้เป็นคอกวัวเก่าเพราะที่บ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะเลี้ยงวัวแล้วก็เริ่มมาทำหลังนี้ค่ะที่ท่านเห็นตอนที่เดินเข้ามาหลังแรก
อ๋อ อ๋อ ครับ โอ้อันนี้
ค่ะหลังนี้นี่มาทำตอนปีห้าสอง
เออ โอ้กระทัดรัดดี
ก็ปีห้าสามก็กลับมาอยู่ก็คือมาอยู่หลังเนี้ยค่ะแล้วก็มาเก็บของอะไรตรงตรงข้างบนนี้นิดหน่อยให้วางของได้แล้วก็เริ่มแรกมาก็มาขุดสระน้ำเพราะว่าคิดว่าคือเรามาอยู่นี่เราไม่ได้คิดว่าเราจะไปทำงานแล้ว
อืม
จริงๆแล้วแถวนี้ก็มีนิคมอุตสาหกรรมมีอะไรใกล้ๆเยอะแยะใช่แล้วก็คิดว่าเพราะแฟนก็อยากให้ปานีค่ะอยู่อยู่กับลูก
เออใช่เยอะนะ อืม
ค่ะตอนที่มาเนี่ยสามขวบตอนนี้ก็
ขุดสระนี่แพงไหมครับ
ค่ะ
ขุดสระนี่แพงไหมครับ
ขุดสระตอนนั้นเงินน้อยค่ะก็ขุดเล็กๆแล้วก็ขยายขยายมาสองสามรอบแล้ว
อ๋อ โอ้ครับผม
ถ้าหากว่าถ้าจะทำแบบครั้งเดียวจบอะค่ะก็น่าจะประมาณถ้าที่เยอะเนาะ
ครับ
เอ่อของปานีเนี่ยมันไม่ไม่ถึงไร่ก็ประมาณหกเจ็ดหมื่นบาทขนาดสระนะคะ
โอ้ไม่ใหญ่
นี่งานหนึ่งได้ไหมครับตรงนี้
ในเดี๋ยวไปดูของจริงพี่ป่ะถ้าในนี้หนูพูดยากเพราะว่ามันขุดหลาย
อ่า
อ๋อคุณ
รอบ
โอ
เลยรอบ
ค่ะ
้
หลาน
อันนี้ช่วงแรกอันนี้ช่วงแรก
เขาบอกว่าไล่หนึ่งแสดงว่ามันเริ่ม
อันนี้เออ ภาพภาพโดรนภาพมุมสูงนะคะก็จะเป็นเห็นแปลงทั้งหมดเลยก็จะมี
ครับ
อ๋อ
เราอยู่อาคารหลังนี้
โอ้สีแดงสีแดง
นะคะเราอยู่อาคารหลังนี้
สระน้ำอยู่หลังนี้
นะคะก็ จะมีแปลงผักมีโรงเรือนเพาะชำมีคอกแพะ
อืม
มีโรงปุ๋ยมีเลี้ยงวัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทั้งหมดหกไร่ค่ะ
ทั้งหมดกี่ไร่นะครับ หกไร่เองนะโอ้ทำได้หลายอย่างเลยอ่ะ
ใช่ค่ะหกไร่
ถามนิดนึงทำไมถึงเป็นคอกกระต่ายครับ หรือชอบเลี้ยงเฉย
จริงๆอ่ะมีแค่ตัวเดียวแล้วก็ซื้อมาไว้แบบให้ลูกให้ลูกแบบป้อนอาหารเล่นๆเด็กๆแล้วคราวนี้ช่วงก่อนโควิดเนาะแบบเฮ้ยเด็กมาเยอะมีนักเรียนมีอะไรมาเยอะเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวให้เด็กเนี่ยป้อนอาหารกระต่ายมันก็น่ารักดีอะไรแบบนี้ค่ะพอปรากฏว่าพอกระต่ายมาปุ๊บ
อ่า
หยุดการดูงานทั้งหมด <laughs> ก็เลยก็เลยคราวนี้ก็เลยมีคนแบบนี้ค่ะเขาก็มาขอซื้อไปเลี้ยงค่ะจริงๆแล้วแบบคิดว่าเห็นเคยเห็นในเวลาที่ไปสวนสัตว์ไปอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม แล้วตอนนี้พ่ออยู่กี่ตัวครับ
ตอนนี้เหลือแค่สองสามตัวแล้วเพราะว่า
เอาเลยครับอ๋อ
บางทีอยากย้ายคอกเข้าไปแล้วเขามันเป็นคอกดินนะคะเขาก็จะขุด
อืม อ๋อแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ตามนี้นะเป็นน้ำด้วยอ๋อ
มีตัวไฟค่ะ ใช่
นะ
อ่า
สีเหลืองนี่คืออะไรนะครับมองอ่านไม่ออก
ข้างอ๋อสีเหลืองนี่เป็นนาข้าวแต่ตอนนี้พอดีสไลด์หนูไม่ได้ปรับตอนนี้ก็จะเป็นแปลงแปลงที่แปลงป่าไม้
โอ้
พอเห็นข้อปลูกผักผลไม้ มีเลี้ยงไส้เดือน
โอ้
มีเผาถ่านมีเลี้ยงวัวมีปลูกผัก
ใช่เดือนตอนนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่ใช่ไหมครับ
ไส้เดือนก็มีเลี้ยง
เรื่องนี้ไว้ขายหรือเรื่องทำอะไรครับ
ไส้เดือนเนี่ยหนูจะเอามาทำอ่าเป็นอันนี้นะคะเป็นภาพไส้เดือน
เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ย
อืม
เพราะว่าเราทำเรามีโรงเพาะชำนะคะเรามีโรงเพาะชำเราปลูกผักในสวนแล้วก็ทำทำโรงเพาะชำเพาะต้นไม้ขาย
อ๋อ ครับ
มูลไส้อ่าแล้วส้มต้นไม้ก็จะมาฉีดพ่นไล่แมลงในสวนนะคะหมุนเวียน
โอ้
ใช้ในสวนทุกอย่าง
ครับผม
ให้มากที่สุดอ่ะแพะอย่างที่คุณพี่ถามเมื่อกี้นะคะก็คือของเราเนี่ย ได้พันธุ์แท้มาจากโครงการพระราชดำริเป็นพันธุ์แบล็คแบงกอลที่รัฐบาลประเทศบังกลาเทศเนี่ยถวายสมเด็จพระเทพเป็นแพะแพะดำค่ะรัฐบาลประเทศบังกลาเทศถวายสมเด็จพระเทพมาแล้วก็ท่านก็ให้โครงการหลวงโครงการพระราชดำริเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้
คนเราคน
เดี๋ยวไปลองจับแล้วจะจะบีบนมแล้วจะกระจี เพราะว่าทีแรกเนี่ยเริ่มเริ่มมาจากสองตัวตัวผู้ตัวตัวเมียตัวที่โครงการพระราชดำริให้มาแล้วก็เขาก็มาค่อยๆออกลูกออกออกลูกมาจนเดี๋ยวนี้มีเท่าไหร่คุณโชคเจ็ด
โอ้
เจ็ดตัวแล้ว
โอ้เจ็ดตัวแล้วโอ้ดีดี
ใช่ค่ะก็ยัง
ไส้เดือนนี่กินขี้วัวเป็นอาหารอืม
ค่ะมันแล้วแต่บางพันธุ์ด้วยค่ะบางพันธุ์นี่ก็จะจะที่เขาเอาไส้เดือนไปกำจัดขยะเคยยินไหมคะ
โอ้ อืม
อืม
อ่าแต่ถ้าพันธุ์นี้ไม่ใช่เอาน้ำแกงราดโจ้เข้าไปเอาผัก
โอ้ ว้าย
แกงส้มราดโจ้เข้าไปถ้าพันธุ์นี้ไม่ได้ตายแต่ถ้าถามว่าอ่าถ้าจะเป็นกำจัดขยะเราก็ต้องไปศึกษาว่าสายพันธุ์ไหนที่เหมาะสำหรับกำจัดขยะในครัวเรือนซึ่งมีเยอะแยะมากเป็นสิบสิบสายพันธุ์เลยพอดีว่าแล้วก็เลือกสายพันธุ์
ตายเลยเนาะ อืม โอ้นี่เป็ดเป็ดพันปากนางสีดำโอ้
นะคะ อ่าเป็ดพันธุ์ไปแล้วจะจะ พอเริ่มจากวัวดำแพะดำเป็ดดำแล้วก็ก็ประมาณสามสิบได้ไหมประมาณสามสิบตัว
อ๋อ อืม
แล้วตกลงไอ้ไอ้ไข่พันธุ์นี้มันไอ้ไก่พันธุ์เป็ดพันธุ์นี้มันดีไหมฮะถ้าเทียบกับเป็ดพันธุ์ปกติ
ก็คือเขาจะทนทนต่อโรคทนต่อ
มันทน มันทน ทนต่อโรค
อืม
อากาศทนต่อโรค
อ๋อ
แพงกว่าไหมขายได้แพงกว่าไหมครับไข่ไข่
คะ
ขายไข่ได้แพงไหม
ไข่ไข่
ไข่ราคาไม่แตกต่างกัน้
โอ
ค่ะจะยังไม่มีค่ะ
โอ้ทำไข่เค็มด้วยด้วยอืม
ค่ะ
เข้าใจว่าไข่
บางคนอะไรสแกนนะ
ข้างบนนั่นข้างบนนั่น
มีไหมคะ
คิว อาร์โค้ด
อ่าไม่มีไม่มีนะคะก็พอดีช่วงช่วงโควิด เราก็เลยแบบเออเรามีต้นไม้ในบ้านอยู่แล้วจากที่เคยขายให้คนที่มาดูงานแบบนี้ค่ะ คราวนี้ไม่มีคนมาดูงานแล้วก็เลยลองถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็ลงขายใน Shopee
อืม นี่แขกนวลกิโลละหมื่นห้ามะละกอ
ต้องทำ
เม็ด
ถ้าหนูเคยปลูกนะแขกนวลมันจะป้อมกว่า
โอ้เม็ดนี่หมื่นห้า
ถ้าแขกดำในลูกมันจะเร็ว
นี่นี่เป็ดไข่อยู่นี่ครับ
เห็นไหมคะขนขนเขาจะเป็นเขียวๆตัวดำแล้วขนจะมีแซมแซมเขียวๆค่ะแล้วจะ
นี่ เออเท่ดีนี่ต้นพยุงครับ แล้วต้นยาวขนาดนี้นี่สูงอย่างนี้ขายจะเท่าไหร่แล้วครับ โอ้โหนะ
กัดลุกเข้ามา มันจะมีน้ำซับไหลออกมา
โอ้
เราก็ต้องขยับฝั่งนี้ไม่งั้นตรงนั้นมันดัก
โอ้
ใช่ใช่มันก็ขึ้นมา
น้ำหมด
นี่มี
ข้างบนไม่ได้
บ่อน้ำของเราเองครับ
เนี่ยถ้าเดินไปดูตรงนู้นจะมีน้ำไหลเข้ามา
โอ้สูงชะลูดเลย
สูงตรง ไม่ปกติมันสูงตรงยางนาแต่ดูดูพุ่มแล้วมันไม่เหมือนยางนา
ยางนา คุณปราณีบอกว่าที่ตรงนี้เนี่ยครับหกไร่ ไร่หนึ่งประมาณสักสี่แสน ก็ประมาณสองล้านสี่ใช่ไหมครับนี่คือมูลค่า แต่ว่าทำไร่นาสวนผสมนี่นะครับรายได้ ปีหนึ่งก็ประมาณสัก สองแสน อันนี้นี่อาจจะถือว่าเป็นรายได้สุทธิก็ว่าได้เนี่ยครับ เนื่องจากค่าใช้จ่ายอาหารการกินอะไรต่างๆก็อยู่ในนี้แล้วนะครับ ถ้ารายได้สุทธิสองแสน นะแล้วก็ มีที่ดินเนี่ยราคาสองล้านสี่เนี่ยนะครับ มันก็มีอัตราผลตอบแทนค่อนข้างจะสูงกันนะครับ ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นี่แสดงว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ สามีของท่านนี่ก็ยังเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับมีรายได้ปีเนี่ยจะเป็นแสน นะก็สามารถที่จะดูแลครอบครัวได้ นะนับว่าเป็นการ ทำการเกษตรที่ประสบความสำเร็จน่าสนใจมากครับ สุดยอดสุดยอด ไม่ใช่เราก็ <laughs> มาต้อนรับพวกเรานี่ จริงๆอิ่มแล้วแต่มาต้อนรับพวกเรานี่แพะแพะ
ปุ๋ยขี้แกนขี้วัวที่เราเรามาเลี้ยง
โอ้นี่ขี้วัวมากินมาวัวขี้วัวมาแช่น้ำด้วยโอ้
ตากแห้ง
ตากแห้งก่อนนะแล้วมาแช่น้ำ
ตากแห้งก่อนแล้วก็ไม่แห้ง จะมีสเปรย์น้ำข้างบนด้วย
น้องมันต้องปรุง
โอ้
ค่ะช่วยเขาหน่อย
ดินเริ่มต้นยังไงอ่ะ
นี่
ปรุงดินก็ที่ปรุงดินที่หนูใช้อยู่ก็คือเอามูล
เลี้ยงไส้เดือน ท่านใดสนใจเรียนเชิญมาดูได้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างของการทำการเกษตรและ ประสบความสำเร็จ